แล้วจะได้ มือสั่นเลยทีนี้ ค่อยๆนะพ่อ ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ เฮ้ยอยู่ตอนที่สิบเจ็ดแล้ว
อืม
อู้อู้ ว้ายไปแล้ว เยอะจะขับ ว้าย ว้าย ว้าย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  เฮ้ยพ่อจะอยู่ตอนนี้สามสิบเก้าพ่อ
อืม
ถ้าตัวไกลเถอะ ไม่มีอะไรอยู่ที่ตาพ่อชายอยู่พ่อถึงตาที่สามสิบหรือยังอ่ะ
ยี่สิบเก้า
ไป ตอนนี้สามสิบเก้ามันต้องซิ่งพ่อ
เนาะ
ใช่ โอ้ยมันซิ่งไม่ได้อ่ะ โอ้ย พี่ชายอยู่ตอนที่สี่สิบแล้วว้าย พ่อชายอยู่ตอนที่สี่สิบแล้ว อยู่ที่สี่สิบเอ็ดแล้วพ่อ
อืม
ว้าย ว้าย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  นี่จะอยู่สี่สิบสองแล้วพ่อ
อืม
แล้วสามสิบสามพ่อเป็นไงมั่ง แต่ที่สามสิบสามมันมีต่อยช็อกพ่อแล้ว พ่อต้องพ่อต้องถูกต่อยช็อกแล้วพ่อต้องพอมันต่อยช็อกแล้วพ่อก็ตาย
นี่ พอรอดหมดทุกอันเลยซิ่งอย่างเดียว
ของฉันสี่สิบสองแล้วพ่อ ของฉันเป็นสี่สิบสองแล้ว
เหรอ
เพราะฉันนำพ่อแล้วพ่ออยู่ตานที่ใหญ่
พอ
พ่อพ่อดูแผนที่ได้นะ ตอนที่ใหญ่ไอ้นะ สามห้าเหรอสี่สิบสองเอง หนึ่งนะจากกระดัง ไม่ใช่อยู่สี่สิบสองเองอ่ะพ่อ พ่อซิงเดียวมากเลย ว้าย เฮ้ยสี่สิบสามเหมือนตอนที่เหมือนตอนที่สิบหกเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่เหมือนเหมือนตอนนั้นนี่อ่ะ ตอนที่สี่สิบสามเหมือนตอนที่สิบหกเหมือนที่พ่อบอกตอนนั้นน่ะ
บอกอะไร
ใช่ตอนที่เหมือนตอนที่สี่ เหมือนตอนที่สิบหกเลยอ่ะพ่อตอนนั้นน่ะใน อี พี หนึ่งอ่ะ ใช่ สี่ตอนที่สี่สิบสามก็เหมือนตอนที่สิบหกพ่อ เหมือนเหมือนกันเลย ยากเหมือนเลย ว่าจะจะจะได้สักคิดตาน่ะ สักคิดตาดีกว่าพ่อ นี่ว่าจะสักคิดตาพ่อจะสักคิดตาไม่สี่สี่แล้ว
เหรอ
ใช่จะสกิปจานเอง ว่าเดี๋ยวนะไอ้ไอ้ นะขอเก็บอย่างก่อนปเตจึ๊บโอเคเลยปเตจึ๊บโอเคว้า ไป แป๊บนึงนะจ๊ะ ปะตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บกุยเอาไหมนะ เฮ้ยจ๋าต้องทยอยเก็บเหยื่อใน เหยื่อมันสำคัญไปแต่งตัว โอเคอี ไม่ถึงเลยอ่ะเยอะ เราไปต่อกัน อันนี้ว่าไอ้ หย่อนแล้วอ่ะ เขาอยู่ตามที่สามสิบเก้าใช่ไหมที่มีสปีดอ่ะ
อืม
เออจะตกอยู่ตัน แล้วจะอยู่สี่สิบสี่น้ำ สี่สิบสี่
ไม่ข้อสี่สิบ
เอาเหรอ แล้วจะสี่สิบสี่อยู่ ทำไม แล้วจะอ้า ติด โอ้ my god แล้วจะติดเอ้ยแล้วจะก็ไปยืมใหม่เลยพ่อ ติด โอเคจะได้ค่อยไต่ อะไร
เป็นวงแหวนอุโมงค์
ว้าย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  เดี๋ยวยืมตั้งตัวไม่ทันเลย เฮ้ยสีผ้ามันมีเกลียวๆด้วยพ่อ ทำไมตอนที่สี่ผ้ามันมีหลุมอ่ะเหมือนตอนที่สิบแปดเลยอ่ะ
ก็
โอ้ยช่วยด้วย เลยอยู่แล้วชายอยู่ตามที่สี่ผ้ายากมากเลยพ่อ
ข้อสี่สองละ
เออตอนที่สี่ผ้ายากมากอะมีหลุมอยู่ตรงเย็กๆด้วยอะ เนี่ยมัน มันมันยากมากพ่อมันอุตส่าห์ตกอยู่ในหลุมอะพ่อ สีผ้ามันมีหลุมอยู่อะพ่อ มันต้องค่อยๆไปด้วยไม่ใช่ค่อยๆเนี่ยจากมือสั่นไปหมดเลยเนี่ย มีเพื่อนมาด้วยว้ายแล้วจากก็ตกอยู่ดีตอนนี้จี
โอ้ย
จีผ้าโหดมากเลยพ่อ ผมจะบอกว่าสี่ผ้าโหดมาก
อ่ะ สี่สามสี่สาม
สี่ผ้าโหดมากเลยพ่อ ว้าย สี่ผ้าโหดมากเลย
สี่สามมันคล้ายๆอันหนึ่งที่มันเป็นอย่างนี้ป่ะ
ใช่ตอนที่สิบหกอ่ะ
เหรอ
คล้ายๆตอนที่สิบหกจะจำได้
แกจำด่านได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ก็ชัดตัวของตัวเองไงตัวการ์ตูนของตัวเอง ว้าย มันจะไม่ได้จำไม่ได้เพราะจะมันจะดูการ์ตูนของตัวเองมา ของตัวเองอ่ะจะไม่ได้จำแม่นขนาดนั้นได้เว้ย
อืม
ไอ้อีซี่ โอ้มันยากมากเลยพ่อ มันยากมากเลยอะ แต่บอกว่าตามตรงๆฉับบอกว่าทีเดียวสี่ห้าเฮ้ สี่ห้ามัน ตกตรงๆได้มันยากมาก
สี่สามก็ยากสี่สามนี่เธอผ่านเองไหมนะ
ผ่านเองเว้ยสี่ห้ามันยากกว่าอีกกว่าสี่สามนะพ่อ
เหรอ
มันเยอะมัน มันยากมากในสี่ห้า ยากมากเลยอ่ะสี่ห้า สี่ห้า
อืม
สี่ห้า สี่ห้าตกตรงๆยากสุดๆยากมากเลย โอ้ย บอกตรงๆว่าได้สี่ห้าได้สุดๆ
บ้า ตาย
โอ้ย อ่าจากตาตามที่สี่สิบห้า เราอยากกด skip หรือเปล่า
อืมอ่ะอ่ะเดี๋ยวดู
อยาก skip อ่ะ มันมีให้ skip ได้นะพ่อ
แล้วก็สอง
จะกด skip หรือเปล่า มันจะตรงไปเลยดีกว่า ตรงไปเลย เฮ้ย มีจังหวะที่สายตกนะ
อ่ะ อ่ะ
โอ้ย
อ่ะ
เทจะอยู่ตอนที่สี่หกเดี๋ยวจะยอดจานที่สี่ห้าได้ ว้าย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  ตอนที่สี่หกมีอยู่เหมือนสี่ห้าเลยมันมันไม่ใช่มีอยู่เหมือนสี่ห้านะมัน มันสี่
นี่พ่อดักข้าวแล้ว
สี่ห้าสี่ห้ายากมากเลยนะพ่อมันเป็นเกวนเกวน
อ๋อรู้ละ เธอวิ่งช้าๆดิ
โอ้จ๋าก็วิ่งช้าๆแต่จ๋าตกใหญ่ทีแล้วตอนนี้จ๋าสี่สิบหก
เออเนี่ยเธอวิ่งนี่นี่ดูเธอดูนี่
นี่จ๋า พ่อจ๋าอยู่สี่สิบหกแล้ว
อ่ะ
พ่อจ๋าอยู่สี่สิบหก
เออ
สี่สิบหก ว้าย บอกตรงๆว่าสี่สิบหกยากกว่าสี่สิบห้า มัน
นี่ชั้นสี่หกแล้ว
มันยากมากเลยนะพ่อมันมีอยู่มะ
โอเคชั้นสี่หกละไหนเธออยู่ไหน
อยู่มันมีอยู่พ่อสี่ห้าสี่หกอ่ะ
เธอก็วิ่งหลบหลุม
เฮ้ยจ๋าสี่สิบเจ็ดเดียว เอาจ๋าสี่สิบเจ็ดเดี๋ยวพ่อ พ่อจ๋ามีสิบสิบเจ็ดเดี๋ยว
เออ
ว้ายเกือบจะถึงแล้วถึงแล้วสี่สิบเจ็ด นี่อาจารย์อยู่ตอนที่สี่สิบเจ็ดแล้วพ่อ อยู่ตอนที่สี่สิบเจ็ดแล้วอาจารย์อยู่ตอนที่สี่สิบแปดแล้วพ่อ
เออ
อือหือว้ายอือหือว้ายอือหือ อือหือ อือหือ จะบอกว่าทำไมตอนที่สี่สิบแปดงงมากเลยอ่ะมันชนกำแพงอ่ะ
เนาะ
ใช่มันชนกำแพงอ่ะ มันติดแต่พ่อมันน้องชายเราวิ่งปูดไปเลยนะ มันติดกำแพงมากเลยน้องชายไม่เก็บเหรียญ ปูดไปเลย ให้มีน้ำหนักหน่อยเสียงเสียง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
ถึง ถึงแล้วเออ เออยายอยู่ตอนสี่สิบเก้าแล้วพ่อ เนี่ยยายอยู่สี่สิบเก้าแล้วว้ายว้ายว้าย
ฉันผ่านนี่ก่อนสี่สิบหกก่อน
อาชายอยู่สี่สิบเก้าแล้วพ่ออาชายอยู่สี่สิบเก้าแล้ว บอกว่าตามตรงตรงสี่สิบหกยากมากกว่าสี่สิบห้าว้าย สี่สิบเก้ายากกว่าสี่สิบหกมากเลยพ่อ
มันก็ต้องยากขึ้นไปเรื่อยๆสิลูก
พ่อมันมันมีหลุมเยอะมากเลยอะมันใหญ่สุดๆอะ
เออ
แต่ฉันค่อยๆอะพ่อ มันมีหลุมอ่ะสามโมง เนี่ยมันใหญ่สุดๆเลยอะ
โอเค
มันไปไม่ได้มันใหญ่
สี่เจ็ดแล้ว
ว้ายจีเจ็ด บอกตรงๆเหมือนตาลูกตุ่มเลย โอ้มันยากกว่าเลยนะพ่อมันยากพี่ลูกตุ้มมาอ้า
นะแค่พ่อทีเดียวผ่านเลยครับ
พ่อพ่อตรงไปเลยตรงไปเลย ตรงไปเลยถึงสี่เก้าแน่นอนนะ เออ
เธออยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตอนที่สี่เก้า ว้าย ว้าย
เกือบถึงแล้วสี่เก้าแล้
สี่เก้าบอกว่าตรงตรงมันยากมาก
ว เธอขับช้าๆสิเธอ
ขับช้าๆเราอยากขับช้าๆมันมันเหวอ่ะพ่อมันเป็นเหว
มันชันทางมันชันฮะ
ใช่ ใช่ทางมันชัน เนี่ยมันชันมาก ค่อยๆอยากกดคลิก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 เลยอ่ะ มันยัวมากก็จะกดคลิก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  ยัวมากเลยพ่อ บอกตามตรงๆว่า เพราะว่าชา ชา เกมนี้ชาเออ
ก็เขาล่วงเหรอ
ไม่รู้ ห้าสิบแล้ว